สวัสดีค่ะ มาพบกับพรนะคะกับยีนออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลย พรมาส่งมอบนะคะรถนะคะ Honda Civic นะคะ ให้กับน้องชายพรเองเลยนะคะค่ะ ก็ จะขออนุญาตสอบถาม น้องนิดนึงค่ะ ก็คือ เป็นยังไงบ้างคะกับรถคันนี้
จากที่ดูรวมๆรถโอเคนะครับผมแล้วก็ เรื่องการบริการอะไรก็ดีครับผม
ค่ะ แล้วก็น้องอ่ะก็คือ จองในเงิน 500 บาทนะคะ แล้วก็ ออกรถก็คือ 500 บาทนะคะ มีอยู่จริงนะคะกับยีนออโต้คาร์ค่ะ ก็น้องอ่ะ เป็น ลูกค้าที่ทำงานประจำแต่ไม่มีเครดิตนะคะ ใช้เวลากี่วันคะในการ เซ็นสัญญาแล้วก็ผ่านเนี่ยค่ะ
ประมาณไม่เกินอาทิตย์ครับผมถือว่าเร็วมาก
ค่ะไม่เกินอาทิตย์นะคะแล้วก็ที่เดียวผ่านเลยเนาะ
ใช่ครับ ที่เดียวผ่าน
ค่ะ แล้ว การบริการของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับผมให้การบริการคำตอบถามอะไรก็ตอบได้ครับผม
ค่ะ แล้ว อยากจะฝากอะไรกับเต็นท์ยีนลูกค้าที่ว่ากำลังดูเพจของยีนออโต้คาร์หรือกำลังตัดสินใจซื้อรถบ้างคะ
ถ้าตัดสินใจที่จะซื้อผมแนะนำที่นี่ครับผมเพราะว่าเรื่องการบริการเรื่องรถเรื่องสุขภาพอะไรเขาตรวจเช็คให้ครบทุกอย่างครับ
ค่ะ นั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขอขอบคุณนะคะ ที่น้องนะคะมาอุดหนุนพี่ค่ะ แล้วก็ มาเลือกใช้บริการของยีนออโต้คาร์นะคะ ขอให้รถคันนี้นำพาโชคลาภและความสำเร็จมาสู่ครอบครัวของน้องนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร